คนเราชักมือกลับ ไม่มีครับ ธรรมชาติของโมเมนตัมมันทำไม่ได้ เนี่ยครับ ที่บอกว่า follow through เพราะว่า เราหมุนรอบแกนตลอด ยังไงมันก็ต้อง follow through คนว่า follow through คือ ดึงแขนกลับโดยการที่กระดกหลังกลับ
โอ้ เก่งมากค่ะ
กระดกหลังขึ้นเลยครับ แค่นั้นเอง
นี่เป็นการเรียน
คือ คำพวกนั้นมันเป็นเรื่อง
ครั้งที่สามนะคะ
ความคิดแบบเดิมๆความคิดเก่า วิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของ modern swing ตอนนี้เราจะไม่พูดสิ่งนั้น เราจะพูดในสิ่งที่มันมีเหตุ และผลสนอง เราชอบนะ คือถ้าใคร
อืม สวยมากค่ะ
ถ้าหากว่านักเรียนใครถามผมก็จะอธิบายฟังให้มันฟังว่า มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องสนองอย่างนี้ มันไม่มันถ้ามันไม่เป็นมันไปเป็นอย่างนั้น
ดีค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากลักษณะแบบนี้ ใช่ครับ
คนตี ต้องประกอบกับท่า
ใช่ครับ ดูดิ
บางคนท่าไม่สวยตีได้ ไม่มีว่ะ
มี ชาวบ้านมาสร้างโชว์
ไม่เคยมี
ลองดู
มา
เป็นการเรียน ครั้งที่สามเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นคุณพ่อน้องปายนะคะ ก็เรียนคู่กันกับคุณแม่ค่ะ ชั่วโมงหนึ่งเรียน2คนอู้เก่งมากค่ะ อืม เก่งค่ะ อืม เก่งมากค่ะ